ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับวันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์หลังพื้นฐานทางวิศวะนะครับตัว สี่สิบหก นะครับข้อที่ สามสิบสอง นะครับโอเคข้อนี้นะครับบอกว่าจากวงจรข้างล่างนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัว R เนี่ยมี เป็นไปตามสัญญาณข้อใดนะก็คือตัว R ตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าข้อหนึ่งเนี่ยเราตัดทิ้งได้เลยนะเพราะว่า มันมีไดโอดนะครับกระแสสลับก็คือมันจะส่งกระแสไปด้านนี้รอบหนึ่งนะครับส่งไปด้านนี้นะครับเป็นคลื่นนะครับแต่ว่าไดโอดเนี่ยไม่ทำให้กระแสไหลผ่านนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีแต่กราฟที่เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดทิ้ง อันนี้ตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ไม่มีกระแสที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ตัดทิ้งตอบ choice ข้อที่สามนะครับ ก็คือมีแค่ส่วนของตัวกราฟครึ่งบวกนะครับ กระแสของกราฟ IT กับ T นะครับโอเคฟังก์ชัน I ที่ขึ้นกับเวลา t นะครับ I คือกระแสนะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่สามครับผม ก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะ แล้วก็ฝากแอด ไอ จี ผมด้วยนะครับ B A N K นะครับ underscore T H A R นะครับ N U T ด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อมีอะไรก็มาทักมาคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ